สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตารายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์นี้นะคะ ตัวคุณนะคะมีดาวราหูเป็นดาวเจ้าตัวของคุณค่ะ ดาวราหูโคจรอยู่ร่วมกับดาวเกตในเรือนพันธุ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ โคจรอยู่ในลัคนาราศีกุมค่ะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรด้วย ดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ที่ดีตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ และส่วนดาวการงานของคุณก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ในภพลาภะ ซึ่งดาวอังคารกับดาวศุกร์นั้นก็เป็นดาวคู่มิตรด้วยเช่นกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณจะมีโชคดีมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ อาจจะมีงานโปรเจกต์ใหญ่ๆให้คุณรับผิดชอบนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีกับตัวคุณเอง เพราะงานตรงนี้จะส่งผลดีมากในเรื่องของการเงินกับคุณด้วยค่ะ ขอเพียงคุณนั้นพยายามไขว่คว้าหาโอกาสในช่องทางตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำมันค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ การของคุณดีมากค่ะ ดีขึ้นอย่างมากเลย คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน และดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองนะคะ โคจรมาทับลัคนาของคุณด้วย ดังนั้นนะคะ คนรักคู่ของคุณจะนำโชคดีในเรื่องการเงินมาให้คุณด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวเสาร์กับดาวพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศ ให้คุณนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดค่ะ อย่าไปใส่ร้ายใคร อย่าไปพูดว่าร้ายใครนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนั้นนะคะ ดาวเสาร์ได้โคจรเป็นมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี หากคุณพูดจาไม่ดีก็จะมีเรื่องเสียหายจากการพูดจาค่ะ ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเงินตามมาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนความรักของคุณ โคจรมาทับลัคนาของคุณอยู่นะคะ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ คนรักคู่ครองจะนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้คุณค่ะ แต่ตัวคุณเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดกับคนรักด้วยนะคะ ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาชอบพอมาถูกอกถูกใจคุณ แล้วก็จะนำโชคดีในเรื่องของการงานการเงินมาให้กับคุณด้วยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ วันจันทร์คุณจะต้องสะสางงานที่ค้างๆอยู่ค่ะ อาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็มีการเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ค่ะ วันอังคารและวันพุธนะคะ จะมีเรื่องหงุดหงิดใจ แล้วก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดค่ะ วันพฤหัสบดีปัญหาต่างๆนะคะ จะค่อยๆคลี่คลายลงไปค่ะ ทำให้คุณเองก็สบายใจมากขึ้น ส่วนวันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์จะเดินทางค่ะ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใจร้อน วันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ หาเวลาพักผ่อนหรือว่าทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจเพื่อเป็นการชาร์จพลังนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ